สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ เห็ดเข็มทองหม่าล่าว่าซ่าพี่น้องจ๋าเห็ดเข็มทองเคยเฮ็ดให้พี่น้องกินแล้วติดใจพี่น้องจ๋าก็เลยเอามาสู่พ่อแม่พี่น้องกินอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะอ่าส่วน เห็นสีส้มๆนี่สีเอ่อส้มๆนี่ก็คือแครอทนะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง มาจากพี่น้องจ๋ามากินนำกัน หม่าล่ากับเผ็ดอยู่แล้วยายนางยังเอาเอ่อพริกป่นโรยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าย่านแต่บ่เผ็ดหลายอื้อเพิ่นสิกินไหวบ่เบิ่ง พี่น้องเอ้ย เห็ดกับแผ่นกับตอนบักใหญ่หนึ่งเด้ ย่านแต่กินบ่แซ่บย่านแต่กินบ่อิ่ม ย่านแต่กินบ่เต็มปากเต็มคำว่าซั่น พุ่นพี่น้องจ๋า อืม อืม อันที่จุ่มนี่คือจุ่มน้ำมันเด้อจ้ะมันสิได้นัวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม แซ่บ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  ติดอกติดใจหลาย ยายนางมักที่มันยำกรุบๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตอนใหญ่เลยแบ่งเนาะพี่น้องจ้า อืม อืม หม่าล่าเพิ่นก็ทั้งเผ็ดทั้งหอมพี่น้องจ้า แต่ว่ามันเผ็ดกับบ่เผ็ดบ่คือว่าพริกเนาะจ้ะ หม่าล่าเพิ่นน่ะ เผ็ดแบบ จี๊ดๆแบบ จั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก <laughs> ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า อืม ตอนนี้คือเป็นตาเผ็ดแท้เนาะ แซ่บนัวขนาดพี่น้อง มันก็เทิงถูกนำเนาะจากเห็ดเข็มทองห่อละสิบบาทห่อบักใหญ่พี่น้อง จิตซาดจิตซาดเริ่มสิทนบ่ไหวแล้วพี่น้องจ้าเผ็ด เผ็ดบักอย่างคักพี่น้องจ้า ตรงหม่าล่านี่บ่อยากกินเลยพี่น้องจ๋าตรงผงหม่าล่ามันเผ็ด สู้ตายค่ะ เทั้งแซ่บเทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดเข็มทองเอาแกงใส่หน่อไม้แกงใส่อ่อมก็แซ่บเด้เด้อพี่น้องจ้า ยายนางมักมัก เอาใส่ยำก็แซ่บพี่น้อง สามห่อเลยนี่พี่น้องจ้า เผ็ดน่าดูพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกิน เห็ดเข็มทองหม่าล่าก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ